สวัสดีจ้า ยังอยู่คลิปอันวันที่ 12 คือเก่าเด้อจ้า 12 มีนาคม 2568 พาเบิ่งบักเขือไปแล้วจ้า บักเขือเปาะ พันธุ์บักเขือเปาะ พาเก็บผักหวานไปแล้ว บัดนี้สิมาพาแพ็คผักจ้า มาเริ่มอยู่แปลงอันหอมดอกจ้า ต้นพันธุ์หอมดอก มื้อนี้มีออเดอร์หลายจ้า เพราะว่าค้างส่งหลายมื้อจ้า ค้างส่งไปสี่มื้อ มื้อนี้ก็ออเดอร์หลาย ต้องฟ้าวแพ็คจ้า สายแน่แล้วจ้านี่ 7 โมงกว่าไปแล้ว 7 โมงครึ่งแล้วจ้า ต้นพันธุ์หอมดอกจ้า มื้อนี้มีออเดอร์หอมดอกอัน 40 ต้น สี่ชุด 20 ต้นอีกเก้าชุดจ้า แล้วก็มีผักชนิดอื่นอีกจ้า แต่ว่าเฮามาเริ่มเก็บอยู่หอมดอกก่อน นี่นะจ้า ต้นพันธุ์ที่พอขายได้แล้ว อยู่บ้านนี่มีสองแปลงยาวๆ จ้า เหลืออยู่นี่ อยู่นาอีกมีแปลงหนึ่งยาวๆ จ้า ว่ามื้อนี้สิมีฝนเด้อจ้า จักว่าสิมีบ่ มีบ่มีส่ำใดเนาะจ้า ต้นพันธุ์ก็แบบนี้จ้า ขุดสดใหม่ ตัดใบออกแล้วก็ส่งจ้า แต่ว่าเอาไปไว้ เอาขุดแบบนี้เนาะจ้า ไปไว้ในฮ่ม เดือน 2 เดือน 3 เดือน ก็สามารถเอาต้นพันธุ์ไปปลูกต่อได้จ้า บ่จำเป็นว่าต้องขุดใหม่จั่งสิเกิดเนาะจ้า เอาต้นพันธุ์เนี่ยไปวางไว้ในฮ่ม เก็บไว้ในฮ่ม ให้หัวเขาแห้งลงไป เก็บไว้ 2-3 เดือนไปปลูกก็ติดคือเก่าจ้า เดี๋ยวเสร็จจากอันต้นพันธุ์หอมดอกก็สิไปต่ออยู่ต้นพันธุ์ผักแป้นจ้า ผักแป้นมื้อนี้มีเก้าชุด ก็อย่าลืมเด้อจ้า สนใจพันธุ์ผักก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้จ้า ก็สิฝากช่องทางไว้จ้า บ่ว่าสิเป็นทางอันเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิค หรือว่าทางแอปส้ม หรือว่าอยากพูดคุยกันก็อันแชท หรือว่าคอมเมนต์ขอไลน์ไอดีไว้ได้จ้า ตอบทุกคอมเมนต์จ้า ตอบช้าตอบเร็วแหน่ แล้วแต่สถานการณ์แต่ละมื้อจ้า แล้วแต่ภารกิจแต่ละมื้อ เดี๋ยวไปขุดหอมมันดอกต่อจ้า บัดนี้ไปพ้อกันอยู่แปลงอันผักแป้นจ้า มาต่อกันอยู่แปลงอันผักแป้นจ้า ผักแป้นมีอันเก้าชุดจ้ามื้อนี้ ชุดละ 25 ต้น ขุดกันสดๆ อยู่แปลงแบบนี้จ้า อันนี้ก็เปิดสปริงเกอร์ใส่ไว้แต่เช้าแล้วจ้า
แต่ปานนั้นดินก็บ่ทันได้ลง น้ำบ่ทันได้ลง
แต่ปานนั้นน้ำก็ทันได้ลงดิน นี่ก็ยังว่าไคว่าช่วงไปนี่มีฝนตกมื้อหนึ่ง ต้นพันธุ์นี่จ้ะ จั่งซี้นี่ปลูกติดง่ายจ้ะ หัวแข็งแรง ต้นแก่เต็มที่ แตกกอเต็มที่ ก่อนส่งเราก็สิไปตัดรากตัดใบออกให้จ้ะ แล้วก็แพ็คส่งเป็นชุด ถ้าได้ดูแลดีๆ หดน้ำ ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ย ต้นใหญ่ใบใหญ่เด้อจ้า บ่แม่นผักแป้นน้อยเด้อจ้า ผักแป้นพันธุ์ใหญ่ แต่อันนี้ อยู่คานานโดนแล้ว แตกกอมาคักแล้ว บ่ได้ตัดใบ บ่ได้แต่งสาวอิหยังจ้า อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ แต่ว่าเวลาเอาไปปลูกต้นแบบนี้จะติดง่ายจ้า ถ้าต้นอวบๆ อ้วนๆ เอาไปติดจะ เอาไปปลูกนี่จะติดช้ากว่า เพราะว่ามันคายน้ำนะจ้ะ ต้นพันธุ์คายน้ำ แต่คันต้นขิงๆ ต้นแก่ๆ แบบนี้ ปลูกติดง่ายจ้า ปลูกติดง่ายงามไว กอหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ จ้า เบิ่งเปียง กอบักใหญ่หนึ่งจ้า กอหนึ่งนี่มีบ่ต่ำกว่า 15-20 ต้น เน้นปลูกขายต้นพันธุ์จ้า ผักแป้น แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็งามจ้า ต้นงามใบใหญ่
ถ้าเราบำรุงมันก็สิอวบ เวลาเราส่งไปมันสิคายน้ำ มันสิซ้ำ
คันเอาต้นอวบต้นอ้วนไปหลาย เวลาส่งก็เป็นเฉา เป็นซ้ำน้ำจ้าพี่น้อง ถ้าเอาต้นจั่งซี้ไปก็สิจะดูแห้งแหน่ แต่ว่าไปปลูกจั่งใดก็รอดจ้า เพราะว่าต้นแก่มีหัวทุกต้น ลางเทื่อเนาะจ้า นี่สิเว้าให้ฟัง ได้ลูกค้าสั่งไปแล้วบัดนี้เพิ่นบ่รับ ตีกลับมา กว่าจะได้เอากลับมาปลูก ลางเทื่อปาไป 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ เป็นเดือน มีแต่หัวขอหลอแขแหล่ เอาไปเหน็บไว้หม่องใดก็แทงยอดก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่าจ้า บ่มีตาย ต้นพันธุ์ผักแป้น
เอาไปให้เพิ่นเบิ่งหมู่ข้างหลัง อันหมู่นั้นคือรอดตายกลับมาจากนี่
คือกัน อยู่เฮือนพุ้นก็มี อยู่บ้านในก็มี หม่องอนุบาล นี่จ้า หมู่นี้ ต้นพันธุ์ที่ตีกลับมา เอามาเหน็บไว้จั่งใดก็ยังเบิดขนาดนี้ เหน็บไว้ซื่อๆ จ้า บ่ได้ดูแล บ่ได้บำรุงอิหยัง บ่ได้ใส่ฮอดฝุ่น บ่ได้เอาฮอดหญ้า บ่ได้เอาฮอดหุ่น นี่แหละจ้า วิธีการ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิหอบเข้าไปแพ็คจ้า มีอีกต้นพันธุ์หลายอย่างทันได้ไปเอาจ้า บางอย่างก็สิได้ถ่ายให้เบิ่ง บางอย่างก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวไปต่อกันเลยจ้าบัดนี้ เป็นออเดอร์ที่เฮาเตรียมส่งมื้อนี้จ้า ปริ้นแท็กมาแล้วเรียบร้อย ผักก็เก็บมาได้บางส่วนแล้วจ้า ต้นพันธุ์ก็เหลืออีกส่วนหนึ่งบ่ทันได้ไปเก็บจ้า นี่เฮาก็สิมานับต้นแบบนี้จ้า มานับต้น มาเฮ็ดชุด มาตัดใบตัดฮากจ้า แล้วก็สิเตรียมแพ็คส่งจ้า นี่ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พันธุ์ผักที่เฮาสิแพ็คส่งมื้อนี้ก็มีหอมดอกจ้า หอมดอกหลายจ้า มื้อนี้หลายออเดอร์ มีหอมเขียวน้อย หอมแบ่งจ้า มีผักแป้นดอก แล้วก็มีผักแป้นต้นเนาะจ้า นี่ก็เป็นออเดอร์ส่วนใหญ่ที่จะแพ็คส่งมื้อนี้จ้า บางส่วนก็ทันได้ไปหาจ้า เดี๋ยวสิแพ็คชุดนี้ไปก่อนจ้า ตามไปแพ็คกันเลยจ้า นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมแพ็คจ้า หลังจากเตรียมต้นพันธุ์เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาแพ็คต่อจ้า บัดนี้ แพ็คใส่กล่องแบบนี้จ้า ใส่กล่องเสร็จพับติดแท็ก ออเดอร์หลายจ้ามื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ส่งไปหลายมื้อ บ่ได้ส่งไป 4 มื้อเต็มๆ ติดแท็กแบบนี้จ้า ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวสิขอตัวไปแพ็คก่อนจ้า เสร็จแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งจ้า ไปกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับออเดอร์ของมื้อนี้ก็มี 21 กล่องจ้า มื้อนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อย ส่งไป 21 กล่อง จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า สนใจพันธุ์ผักเนาะจ้า ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้จ้า ช่องทางเก่าละจ้า เพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิก หรือว่าทางแอปส้มเนาะจ้า หรือว่าอยากพูดคุยกันก็สอบถามกันเข้ามาได้ ขอไลน์ไอดีกันเข้ามาได้จ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปส่งผักแล้วจ้า สวัสดีจ้า